อุ้ย อันนี้ ถ้ากระดอง ถ้าหน้าอกแบบนี้คือตัวเมียนะคะ ปูนา ไหนดูสิมีตัวผู้ไหม โอ้ยตีลังกา หาตัวผู้ก่อน อย่างนี้ถ้าหน้าอกแบบนี้คือตัวผู้นะคะ ปูนาขาเก